เอากระเป๋าวางไว้ลูก
กระเป๋ามา มา เอาไปไหน กล้องเราได้เหรอวะ
ลูกบัง
เอา บังใครวะ
ดูหมอตั้ม
เตะลูกฟรีคิก
บังเปล่าหมอตั้ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ยืนก่อน ยืนเป็นเป้าก่อน
โอ้ย ได้ข่าวภาพนิ่ง
acting เลิศใช้ข่าวภาพนิ่งจริง
เสียงไอ้ที่เต็มๆเลย
โอ้
ไปใช้ข่าวภาพนิ่งนะ
มี
ไปขอสักคน
พี่กุ๊กเราเป็นลูกบอลให้น้องกันนะ
แต่ถ้าไหนครับ
ไอ้เมื่อกี้จังหวะที่ทิพยื่นถุงเหมือนน้องแปะถุงไอ้นี่เลย
กลัวน้องจะชูเราไปไกลแล้วเราจะเสียใจ
หันหน้ามา
นี่ถ้าดีใจเวลาลูก
ไบร์ทมองนี่ด้วย เอาไบร์ทไปไหนแล้ว
ฉลองวันนี้
มองกล้องหน่อย อะไรอ่ะ
เราจะถ่ายได้ไหม
อะไรเนี่ย
ได้จบ
ไปบอกไปอยู่ละ
มาถ่ายรูป